สวัสดีพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยก็มาอัปเดตแปลงหญ้าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าเอาไว้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้องแต่ว่า งัวบ่มีกินพี่น้องก็จำเป็นต้องตัดนี่ตัด ตัดซ้ำนี่พี่น้องตัดซ้ำนี่งัวก็อิ่มแล้วได้เป็นสิบสิบเข่งได้พี่น้องซ้ำนี่ นี่แม่ใหญ่สำรวยมาอัปเดตให้เบิ่ง นี่ก็จงไว้เฮ็ดพันธุ์ เราก็ มองนี้ก็ตัดไปวางมือมือวางสองมือเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า มองนี้นี่ก็ตัดได้ยังบ่ทันพออาทิตย์ดอกพี่น้องก็โป่งแล้ว บาดที่นี่ ฝนมันแรงนี่กำลังตกลงมาลิ่นลิ่นโปรยโปรยจักหน่อยนี่พี่น้องดินกำลังซุ่มหน่อยๆนี่ เห็นบ่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็พอกินแล้วพี่น้องแต่กะ คันบ่มีซ้ำนี่ก็เล่มไปให้งัวหน่อยได้พี่น้อง นี่ไงสำรวย นี่ ใส่ปุ๋ยไว้แต่ฝนบ่ถือพอเถือพี่น้องมันเลยออกเหลืองๆแหน่จักหน่อย พื้นที่มองนี้ก็บ่ได้หลายได้พี่น้องพื้นที่มองนี้บริเวณงานหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ๋ย บริเวณงานเดียวนี่ล่ะ เมียสำรวยก็ยังบ่ทันได้ปลูกไปทางผุ่นอยู่ทางผุ่นก็เอาดินมาถมไว้พี่น้องดินมาถมไว้ว่าสิยกคอกงัว ก็คือสิเปลี่ยนใจแล้วล่ะพี่น้อง คิดได้ไปเป็นมีทุนมีห้อนก็อาจสิเอาไปไว้ฟังพูนฟังวิตกเฮือนลูกพุ่นล่ะ อันนี้ก็ เมียสำรวจก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดตัดสินใจสิปลูกหญ้าแพงโกราบ่เสีย บ่บ่เสียใจดอกพี่น้องเพราะว่าขนาดแรงนะนี่เขาก็ยังโปงซ้ำนี่นี่คันยามฝนพี่น้องเอ้ยสิกินซ้ำใดแต่ว่าช่วงนี้คันไผสิมาเอาพันธุ์กะ เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้องรอให้มันฝนตกซุ่มๆให้มันเกิดดีๆสิได้แบ่งปันให้พี่น้องไป ไปปลูกสู่ผู้สู่คนอยู่ดอกพี่น้อง แต่ตอนนี้มันมันมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าให้งัวกินไปหมด ก็เหลือบ่หลายนั่นพี่น้องเหลือซ้ำนั่น เหลือซ้ำนั่นก็สิเอาไว้ ว่าสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์คันฝนฝนบ่ตกซุ่มก็สิตัดให้งัวกินหมดแหละพี่น้องก็เอาไว้รอบหน้า รอรอบหน้านี่ก็ซ้ำนี่ก็ได้เป็นสิบสิบเข่ง ก็บ่ได้ บ่ได้ยากเลยพี่น้องสำหรับหญ้าแพงโกรา พี่น้องทางไก่ทางใกล้ค่ะสนใจก็รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันบ่ได้ มันบ่ผลมันก็เลยใหญ่บ่ทันพี่น้อง งัวกับเก้าโตสิบโตเนาะขุนพ่อใหญ่ภูวเดช ไปอัน ตัดหญ้าแล้วไปนั่งตะเมยเตยอยู่เทิงกระท่อม ไกลๆเฮือนลูกแม่ใหญ่สำรวยกับสิพาส้ม สวนพริกสวนอันนี้ปลูกรอบๆเฮือนลูกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งที่เราพี่น้องสิเสื้อบ่ สิเสื้อบ่ว่ามันแหลงแห้งเบิ่งที่ล่ะ เบิ่งที่ล่ะมันเหี่ยวแหม นี่เบิ่งที่ล่ะมัน มันเหี่ยวอย่างขนาดนักเลยได้พี่น้องนี่เพิ่นถือผลนี่เพิ่นถือผลเพิ่นกะซื่นๆขึ้นจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบอกพริกแม่ใหญ่สำรวยก็มาเปิดน้ำในแท่งนั่นใส่อยู่พี่น้อง สี่สาหามือสองมือสามมือมาเปิดใส่เทื่อนึงน้ำมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันบ่มี ก็เลยต้อง ประหยัดไว้เนี่ยแม่ใหญ่สำรวยกะ เว้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หุ่นพี่น้อง มองนั้นว่าสิจงไว้ให้มันล่ามไปฟังผุน ขนาดซ้ำนี่ได้พี่น้องก็ตัดอยู่เมดปีอยู่ได้นี่ นี่แป้งนี่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเมียสำรวยจะให้เบิงแป้งใหม่เด้อ เมียสำรวยจะให้เบิงแป้งใหม่ อันนี้ก็หญ้าอื่นๆมันเกิดเนาะพี่น้องเนาะว่าให้พ่อใหญ่ภูวเดชเอาปันให้ผลมันมาซะก่อน เพิ่นก็ว่าเอาไว้ให้หญ้าธรรมชาติมันเกิดแน่เพิ่นว่า นี่บริเวณรอบๆเฮือนลูกเมียสำรวยก็สิปลูกของกินของอยากพี่น้อง เดี๋ยวเมียสำรวยสิให้เบิงแป้งนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่เกิด สาเหตุบ่เกิดก็เพราะฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบักม่วงเมียสำรวยใต้พี่น้อง สั่งน้ำเน็ตมาปลูกอย่างดีใต้จอย ต้นหนึ่ง ใส่ละต้นหนึ่ง โอ้ต้นพุ่นกันแม่นใต้ละบ่นี่ โอ้ยบ่เหลือพี่น้องเอ้ยนี่ลนใบแล้วพี่ เป็นหยังดอกปูเอาไหม เด้อพี่น้องเมียสำรวยสิให้ขามตะคาย พุ่นพี่น้อง หญ้าเมียสำรวยที่วันช่วงนาแรงช่วงช่วงที่ ลงคลิปอัดอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องช่วงนั้น มันแรงตั้งแต่พุ่นเลยพี่น้องจนเฒ่าปานนี้มันยังบ่ทันนั่นอยู่แหมมันยังบ่ทัน ท่านว่าตกอันเป็นจิตจาลักษณะแหม หญ้าต่างๆก็เกิดเต็มพี่น้องก็ยังบ่ทันได้ตัดนี่ นี่คันแม่นว่ามันฝนเลงๆนี่มันก็เกิดอยู่แต่ภาคเทิงสิเกิดดีกว่าพี่น้อง ข้างบนนะข้างบนทางทางไฮนั่นสิเกิดดีกว่า นี่สำรวยก็เอา น้องเคยเอาบัก อัน ผักกระเด้ามาให้ปลูก ไว้น้ำหัวน้ำสวนเนาะพี่น้องเนาะ จังสั้นละพี่น้องแม่ยายสำรวยก็มาอัปเดตให้เบิง เพื่อว่า พ่อแม่พี่น้องเห็นสิว่าเป็นหยังเป็นหยังบ่จังบ่แบงบ่ปั้นอัน อัน หญ้าแพงก็ล่าให้เบิงอันให้แน่ พี่น้องเอ้ยขันมีก็อยากแบ่งปั้นนั่นล่ะ แต่ช่วงนี้มัน ช่วงนี้มัน ฝนบ่ตกพี่น้องรอคันฝนตกนั่นจังไดก็ได้ แน่สุผู้สุคนอยู่ดอก สามสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์มันเอาได้อยู่ดอกพี่น้องพอแบ่งกันได้อยู่ดอกผู้ละร้อยโลผู้ละ เมียสำรวยซื้อมาที่แรกก็บ่ได้ซื้อมาหลายดอกพี่น้อง ก็ซื้อมา ร้อยโลนั่นล่ะ สองร้อยโลที่แรกไปซื้อสองร้อยโลบ่ซื้อเขามาพันหนึ่ง กิโลละห้าบาท นี่ตัดคันตัดหลายๆหลอมันก็สิแป้นยังสีได้พี่น้องก็สิเกลี้ยงแบบนี้เลย กะ อันนี้บ่ท่านได้พ่ออาทิตย์อยู่นี่เขียวขนาดสูบเนี่ยสูบน้ำใส่เท่านึงพี่น้อง น้ำก็หมด ก็เลยล่อน้ำฝน พอพอฝนตกมาพอลิ่นๆกับบ่พอสิใส่ปุ๋ยได้ มันมันมันตกหน่อยฝนเนาะพี่น้องเนาะ กะแม่ใหญ่สำรวยกะคลิปนี้กะ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนสำนีเนาะพี่น้องเนาะรอติดตามแม่ใหญ่สำรวยต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ใหญ่สำรวยแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คือหอดสู่ผู้สู่คนเด้อโอเคสวัสดีค่ะ